สวัสดีครับ ผมช่างวัดนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ช็อปของช่างมอสนะครับคลอง5ตอนนี้ก็ ช่างมอสก็มีเครื่องทำรางเรียบร้อยนะครับ ผลิตขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยววันนี้จะ test งานให้ดู ตอนนี้ก็ รอเซตเครื่องกันว่าเครื่องจะเป๊ะไหม อีกไม่นานครับก็จะได้รับทำรางให้พี่น้องเราแล้วเผื่อพี่น้องใครสนใจอยากจะ ทำก็ค่อยทักหาช่างมอสดูนะครับตอนนี้ก็กำลัง เพิ่งสร้างเครื่องขึ้นมาใหม่ ก็เริ่มเซตเครื่องกันแล้วเริ่ม test เครื่องกันแล้ว หลังจากนี้ก็น่าจะสบาย เพราะว่าจะได้ทำงานให้พี่น้องได้แล้วเผื่อพี่น้องอยากจะทำรางวิ่งล่องรางอะไรอย่างนี้ก็ค่อยทักหาช่างมอสอีกทีหนึ่ง เดี๋ยววันนี้เอารางเอาหนูทดลองยาด้วยกันรางของช่างเองนี่แหละลองทำดู วันนี้ผมก็เข้ามาที่ช็อปช่างมอสครับ ให้ช่างมอส test คือเป็นหนูลองยาให้เลย เครื่องมือนี้ผลิตเองหมดนะครับ ไม่ธรรมดานะช่างมอสเนี่ย นี่ทำเองทั้งหมดครับ ผ่านไม่ผ่านเดี๋ยวดูกันอีกทีครับ แต่ผมว่า 90% นะ ก็สำหรับ ตอนนี้หน้าไม้ก็ ช่างมอสก็ทำเหมือนเดิมนะครับใครสนใจก็ทักมา ตอนนี้ลุงตุงนางครับทำคนเดียว ลองดูครับ อีกสักครู่ พร้อมเดินเครื่องครับ รางก็บังคับมือนะครับล็อกแล้วก็บังคับมือแล้วก็ดึงวิ่งเลยนะครับแล้วกี่มิลกี่มิลเนี่ยใช้ดอก
ใส่ดอกตื้นโพด
อ๋อดอก ตื้น เดี๋ยวดึงดอกลงอีก สักนิด
ถอดปลั๊กเลย
นี่ก็เป็นรางก่อนทำนะครับ ก่อนจะวิ่งล่อง เดี๋ยวผมให้ดูครับ ก่อนและหลังว่าจะประมาณไหน โอ้หลังจากวิ่งแล้วก็สวยงามเลยครับ ลองดูสักรอบครับ โอ้แค่นี้ก็ผ่านแล้วครับ สบาย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ เครื่องทำ วิ่งราง หากพี่น้องสนใจก็ลองทักหาช่างมอสนะครับเผื่อมีเวลาทำให้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาสั้นๆประมาณนี้นะครับ
เอาลงอีกก็บอก